ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า 60 ปีของฮ่องกง พุ่งขึ้นอย่างน่าใจหาย เป็นอย่างน้อย 94 รายแล้ว และมีผู้บาดเจ็บอีก 76 ราย ในจำนวนนี้สาหัสถึง 40 ราย ยังไม่รวมผู้สูญหายอีกกว่า 260 ถึง 270 คน ตำรวจฮ่องกงรายงานตามหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ทางโลกโซเชียล พบว่าไฟได้ประทุครั้งแรกเมื่อเวลา 14:51 น.ของเมื่อวันพุธตามเวลาในฮ่องกง โดยเริ่มจากอาคารฝั่งตะวันออกสุดของโครงการหว่องฟุกคอร์ต เขตไทโป และภายในไม่กี่นาที เปลวไฟก็พุ่งทะยานตามนั่งร้านไม้ไผ่ และตาข่ายคลุมไซต์ลุกลามเผาไหม้อาคาร 7 ใน 8 อาคาร ที่มีความสูงถึง 32 ชั้น และมีผู้จดทะเบียนเข้าอยู่อาศัยเกือบ 4,600 คน หน่วยดับเพลิงชุดแรกรุดถึงภายใน 10 นาที แต่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ไฟได้ลามไปถึงชั้นบนสุดของหลายอาคาร เกิดควันดำหนาทึบปกคลุมทั้งย่าน จนกระทั่งเวลา 18:22 น.ของวันเดียวกัน ทางการต้องประกาศยกระดับเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของฮ่องกง และแม้จะผ่านไปกว่า 30 ชั่วโมง ในวันพฤหัสบดี นายจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกง จึงออกมาประกาศว่าเพลิงถูกควบคุมแล้วเกือบทั้งหมด แต่ทีมค้นหากู้ภัยยังคงเร่งงัดประตูเข้าทุกห้องเพื่อตรวจทานไม่ให้มีใครเหลือ หรือร่างใดยังคงติดค้างภายใน ซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายในวันศุกร์นี้ ตำรวจฮ่องกงระบุเบื้องต้นว่านั่งร้านไม้ไผ่ตาข่ายคลุมไซต์และแผ่นโฟมยาแนวหน้าต่างที่ไม่ได้มาตรฐานกันไฟ ซึ่งใช้ในการอำนวยการปรับปรุงอาคารครั้งใหญ่ เป็นตัวเร่งหลัก เพราะวัสดุเหล่านี้ติดไฟง่าย สร้างเอฟเฟกต์ปล่องไฟทำให้เพลิงพุ่งแนวตั้ง และลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงได้อย่างรวดเร็ว มีรายงานว่าผู้อยู่อาศัยในอาคารดังกล่าว ได้ทำเรื่องร้องเรียนกรมแรงงานฮ่องกงถึง 16 ครั้งในรอบปีกว่าที่ผ่านมาว่าการรีโนเวทดังกล่าวใช้วัสดุคุณภาพต่ำและเสี่ยงไฟไหม้ แต่กลับไม่มีการบังคับแก้ไขอย่างจริงจัง ผู้รอดชีวิตหลายคนเล่าตรงกันว่าสัญญาณเตือนไฟไหม้ถูกปิดชั่วคราวระหว่างการรีโนเวทเพื่อให้คนงานใช้บันไดหนีไฟขึ้นลงได้อย่างสะดวก คิโกะมาซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าของห้องในโครงการกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่านี่คือเหตุการณ์ที่ป้องกันได้ แต่หลายคนไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง เมื่อวานนี้ตำรวจฮ่องกงได้แถลงการจับกุมผู้บริหารบริษัทรับเหมาก่อสร้าง 3 ราย พร้อมตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแถลงต่อหน้าสื่อว่าบริษัทรู้ดีว่าวัสดุเหล่านี้จะทำให้ไฟลุกลามไม่อาจควบคุมได้ แต่ยังคงใช้มันต่อไป ขณะที่สำนักงานปราบปรามการทุจริตหรือ ICAC ได้ตั้งหน่วยสอบสวนพิเศษ กรณีที่อาจจะมีการรับสินบน หรือละเลยการตรวจสอบ ท่ามกลางความโกรธแค้นของชาวฮ่องกงที่กำลังลุกโชนบนโลกออนไลน์และในศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งหลายคนเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้น และเป็นโศกนาฏกรรมที่ป้องกันได้ ล่าสุดรัฐบาลฮ่องกงได้ประกาศยกเลิกงานเฉลิมฉลองทุกงานที่รัฐบาลเป็นเจ้าภาพ รวมทั้งการเดินพรมแดงงาน Mama Awards และการแสดงแสงสีเสียง Symphony of Lights จนกว่าจะมีการประกาศใหม่ พร้อมทั้งจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือ 300 ล้านเหรียญฮ่องกง โดยเหตุการณ์ครั้งนี้กำลังกลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุด ต่อคณะผู้บริหารฮ่องกงและรัฐบาลปักกิ่ง ว่าจะสามารถรับมือกับกระแสความไม่พอใจในครั้งนี้ได้อย่างไร